สวัสดีครับ FC เสือหาญอีสานใต้ที่น่ารักทุกท่าน วันนี้เราอยู่ที่บ้านน้ำคำ ครับ สวนผักลายกัง
กะหล่ำครับกะหล่ำ
กะหล่ำดอกอ๋อกะหล่ำดอกครับดู
ครับผมกะหล่ำครับกะหล่ำ กำลังจะเป็นหัวครับกำลังจะห่อครับตอนนี้นี่ครับกำลังจะห่อหัวแล้วเนี่ย
กำลัง
กะหล่ำปี้ครับภาษาบ้านเฮาอีสานครับ
<coughs> นี่เป็นห่อแล้วห่อแล้ว สวยงามมากเลยโอ้โหดู วันนี้เราอยู่ที่สวนกระหล่ำดอก เราจะมาเก็บพริกนะครับไม่ได้มาเก็บกระหล่ำ ที่บ้านน้ำคำ จังหวัดศรีสะเกษ ครับคนงานเรากำลังเดินอยู่ มาเก็บพริกมาเก็บพริก ไปเดี๋ยวเราไปดู สาวเก็บพริก ครับเก็บพริก
เขาก็อัดเสียงไว้ในของเขาตัว
ดกหน้าพริกนี่
โรคปีนี่มันกำลังปงนี่ค่ะมันเป็นเต็มที่นี่บ่นั่งเก็บอยู่บนเดียว เอามือนั่นออกมาปัดหลัง บ่แพงปุ๋ยมาเบิ่งที่ปุ๋ยมันจะขาวบ่สีดินมันหวานใส่
งามงามงามมาก
บักพริกมันนี่ล่ะมีบักพริกมันนี่ล่ะชนะเลิศเลยในบันแดง มันบ่หลบมันบ่ใต้ เขารับราชการเขาจะทำได้บุญนั่นพวกนี่แซ่บๆยังบ่ทา น่าจะลบ ขยันอีว่ามันหาเงินเก่ง
ยางเป็นร่องนะฮะเก็บไว้หน่วย
สาวเก็บพริกครับสาวเก็บพริก
พอมันเรียนหนังสือส่งลูกมันก็หาเงินจนหัวว่านำยกไปรุ่นยาก
ถึงว่าส่งเรียกลูกเรียนวิศวะได้
ลูกบ่เป็นทาน สวัสดีค่ะ FC เสือหาที่สานใต้
มาเขามาเก็บพริก
นี่มาข้ามาแกะบักพริกนี่ค่ะนี่
เก็บพริกครับ <laughs> เก็บพริก
สดๆจากไร่
เนี่ย
ซุ่มเนี่ยนี่ค่ะ สดๆพี่น้องเลยงามงามบักพริกคนน่ะ
โอ้ย
เก็บไปขายเหรอครับหรือเก็บไปทำอะไร
เก็บไปกินค่ะเก็บไปกิน
เก็บไปกิน กินเมิดบ่
บ่เมื่อกระแจกพี่แจกน้องไปพี่น้องเอ้ย
<laughs>
แจกเขาไป
โอ้งามครับพริกงามมาก
พริกงามอีหลีเนี่ยหูสด
นี่ FC นี่ FC จะโกรจะโกร
ยังน่ะจะมานั่ง
มาให้กำลังใจ
มาให้กำลังใจ นี่ครับ FC มาให้กำลังใจ
อันนั้นคนคุ้มงานค่ะ
ไหน
คนคุ้มลูกน้องค่ะ
มาอันนี้เรากำลังรด น้ำใหม่ๆเลยครับมันเปียก เดี๋ยวงามมาก พริกคุณแม่วังคุณพ่อใหม่ นี่เลยครับพริกเงินแสนนะครับ พริกเงินแสน เฮ้ยเดินวนอย่าง
ต่อนกครับต่อนก
โอ้ ต่อ ได้จักโต้แล้ว
ยังครับกำลังจะลงมือครับ
ละโอเคโอเค ครับ พริกเงินแสน อุ้ยสุดยอดเลยสวนพริก ไหน เฮ้ยมันพังลูกมันพัง มันพังอยู่ นี่ เด็กน้อย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับมา พริกเงินแสนครับ เรามาเก็บพริกเจ้าของไม่อยู่นะครับ เจ้าของอยู่บ้านแดง วิ่งมาประมาณ20 โล เรามาเก็บ เอาไปกิน เอาไปแจกพี่แจกน้องว่าท่าน โอ้ยงามคักงามคัก พริกเงินแสน พริกเงินแสน มาปลูก อยู่ที่บ้านน้ำคำ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ พริกงามพริกดกมาก ดูดิ โอ้ยต้น งามคักงามคัก ดูสิแล้วมันใช่น้อยๆนะครับเนี่ย
มีแต่คนดู
โอ้ งาม นู้นรถจอดริบๆงามมาก น้ำขังฮะรดน้ำใหม่ๆเลยน้ำขัง รดน้ำเปียก โอ้พริกเรางามมาก นี่เข้าทางนี้ลูกเดินดีๆนะลื่นนะ
อันโลละ180
โอ้
ขายอยู่ในตลาด
180ที่สมุน
บ่มือก็แม่นบ่
ในตลาดบ่ อันนี้ ถ้าเขาจ้างเก็บก็จ้างเก็บโลจักบาทนี่
โลอันคันแต่กี้มันโลละ60เขาจ้าง10 บาท
อ๋อโลละ60เขาจ้าง10 บาทตะกี้
เดี๋ยวนี้โลละ40เขาสิจ้างอยู่7 บาท
ลดลงก็เหรอ
เดี๋ยวนี้จ้างเก็บโลละ7 บาทพริกสวนอยู่กับสวนลงมาซื้อโลละ40ครับตอนนี้
พริกอันลูกอันพริกมาขายแล้วที่หมู่บ้านโลละ100 โลละ100ถ้าเราเอาไปขายน่ะมันต้องขายโล70 80
อ้าวเด็กน้อยบ๊ายบายหน่อยครับ บ๊ายบาย โอ้
FC เหรอ FC พ่อหาญเหรอ
FC น้อยครับ FC น้อย FC น้อย
เอาเงยอ่อน
เอ้ยไม่ต้องเข้ามาลูก
เข้าไปลูกเข้าไปมัน
เปียกมันหนาวมันหนาว
ทาที่นี่ แล้วใช้รองเท้าได้ดีเสื้อขาได้หลายอย่างเลย
แจ่วพริกดิบเนาะ ตำแจ่วพริกดิบ <laughs> เออนั่งนั่นลูกนั่งนั่นน่ะ
พ่อครัวต้องทำรอแล้วนะเราหิว
กลับไปกลับไป
ปลาทู
ปลาทูอยู่ในตู้เอามาทอดไว้เดี๋ยวจะไปป่นใส่
กลับไปไม่ได้กินนะ
ตาย
เรามาเก็บพริกครับวันนี้เรามาเก็บพริก สวัสดีครับ FC เสือหาญอีสานใต้ที่น่ารักวันนี้เรามาเก็บพริกอยู่บ้านน้ำคำอำเภออะไรอำเภอเมืองบ่ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง
ตำบลภูซอดเหรอ
พริกของคุณแม่วังคุณพ่อใหม่ อยู่บ้านแดงอ่ะเอามาปลูกถึงนี่นะ
ใครสนใจติดต่อ
สนใจติดต่อได้นะ
พริกงามงามพี่น้อง
ดูสิครับพริกเม็ดพริกเราเนี่ย ดกมากดกมาก
ในบรรยากาศรอบๆสวน
ดูบรรยากาศ
ต้นพริกนั่งไม่ได้นะพี่น้องต้องยืนนะ
อันนี้เรามาเก็บไปกินนะ เหมือนมาลงแขกเลย
นี่ไปนี่ ทางไหนนี่
FC
เรารับจ้างกิโลละ6 บาท
ช่วงนี้ติดโควิดครับตกงาน
เราต้องการเงิน เหน็บกิน
ติดโควิดครับตอนนี้ติดโควิด
แม่กว่าเพิ่นสิได้แต่ละหน่วยแต่ละบาทแต่ละสตางค์พี่น้องเอ้ย
เป็นจังไดครับพี่น้องโอ้ตาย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 จะมาล้มในป่าพริกเขาเด้ คลิปนี้ จบไว้ที่ป่าบักพริกครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับช่องเสือหาญอีสานใต้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ เยี่ยม
สวัสดีครับ ที่หลายงามสิล่ะ